มาปลูกพืชสวนครัวในปัจจุบัน อะไรเป็นประเด็นทำให้เขาตัดสินใจ ปัจจุบัน อันที่สามเขามีอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกพืชที่ประสบความสำเร็จอะไรบ้างอันที่สี่เขามีขั้นตอนอะไรบ้าง ที่ห้า อดีตปัจจุบันอนาคตเขามีแนวคิดต่อยอดยังไง อยู่นี่ ไปสัมภาษณ์เด็กมัน ตัวนี้เป็นสังคม เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลในท้องถิ่น นะครับ นี่ถ้ารวมกันแล้วคุณได้แต่งงานมันไม่แต่แรกเดียว ไม่เสร็จ
ถึงขั้นตอนน่าจะ
ถ้าตอนนี้มันเป็นสมมติฐานการทดลองอยู่ก็คือ แกใช้ แรกๆมันช้า แกใช้เวลาเท่าไหร่ ปล่อยเลย เอาเป้าหมายคือหนึ่งอ่านและเขียนคำศัพท์อ่านและเขียนคำศัพท์ทั้งไทยอังกฤษได้ วัดความยาว แล้วก็บอกส่วนประกอบทางวิทยาศาสตร์ได้ ใช้เวลาเท่าไหร่ ไอ้นี่ใช้เวลา
ครึ่งวัน
ถ้าฝึกอ่านไม่ได้ สอง ทำไมเขาจึงตัดสินใจมาปลูกพืชสวนครัวในปัจจุบัน อะไรเป็นประเด็นทำให้เขาตัดสินใจ ปัจจุบัน อันที่สามเขามีอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกพืชที่ประสบความสำเร็จอะไรบ้างอันที่สี่เขามีขั้นตอนอะไรบ้าง ที่ห้า อดีตปัจจุบันอนาคตเขามีแนวคิดต่อยอดยังไง อยู่นี่ ไปสัมภาษณ์เด็กมัน ตัวนี้เป็นสังคม เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลในท้องถิ่น นะครับ นี่ แผ่นนี้เลยก็ได้ นี่คือรวบรวมข้อมูล เด็กยังไม่คล่องที่จะทำสี่รูปแบบในแผ่นเดียวกัน แจกเลยรวบรวมข้อมูล นี้ก็รวบรวมข้อมูล เอา รวบรวมข้อมูลตัวนี้คือคิดวิเคราะห์ เค สี่ ครับ หลังจากทำแผ่นนี้เสร็จ เด็กในหนึ่งกลุ่มทำชิ้นงานกี่ชิ้น เดี๋ยวจะเป็นไม้แบบเยอะแล้วแต่นะ อย่าไปมุม ในใยแมงมุมนี้ก็จะมีทั้งภาพ มีทั้งภาพ มีทั้งคำศัพท์ที่แกเขียนได้ เป็นไทย เป็นคณิตศาสตร์ก็คือ เป็น วิทยาศาสตร์ก็คือ